สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ How to Heng Podcast Podcast ที่รวบรวมวิธีเฮงต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณเก่งได้อย่างรวดเร็วกับดิฉัน มิสเฮงหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเฮงค่ะ คุณผู้ฟังคะท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะคะ และไม่รู้ว่าต้องอยู่กับเราไปอีกนานเท่าไหร่ทำให้หลายๆ คนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงานใหม่นะคะ มีการนำเอาระบบเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ประโยชน์ มีการทำงานที่บ้าน work from home นะคะ และในช่วงนี้ก็มีบางท่านที่อาจถูกลดเงินเดือนไปนะคะ หรือว่าถูกเลิกจ้าง ทำให้ต้องหาอาชีพเสริมต้องหางานใหม่นะคะ เพราะว่าธุรกิจที่ทำอยู่นั้นมีรายได้ที่ลดลง หรือว่าต้องปิดกิจการไปนะคะ ซึ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้นะคะ หากมองให้เป็นโอกาสนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างธุรกิจใหม่ให้กับตัวเองก็ได้นะคะ ขอให้คุณมีสตินะคะ แล้วก็มีความคิดมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น คุณก็จะได้งานได้อาชีพ ได้ธุรกิจ ได้สินค้าและบริการที่จะช่วยให้คุณสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ค่ะโดยเทรนด์สินค้าและบริการที่กำลังมาในช่วงนี้นะคะ ก็คือสินค้าและบริการที่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ สินค้าและบริการที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและสบายใจอุ่นใจเมื่อมีสินค้าและบริการของคุณ เน้นให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งระบบ Delivery เข้ามาช่วยในการทำการตลาดนะคะซึ่งในปัจจุบันต้องบอกเลยว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์นี่นะคะ มีข้อมูล มีคำแนะนำ มีหลักสูตร มีวิธีการ มีช่องทางการหารายได้มากมายเลยค่ะ ซึ่งมิสเฮงก็เห็นว่ามีหลายๆเว็บไซต์นะคะ หลายๆเพจ หลายๆคลิปวิดีโอที่ดีแล้วมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ต้องการหางานหาอาชีพ หาธุรกิจสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ เมื่อฟังกันมาถึงตรงนี้แล้ว บางทีคุณผู้ฟังอาจจะยังนึกไอเดียการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างธุรกิจสร้างสินค้าและบริการยังไม่ออกนะคะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าจะทำอะไรดี เริ่มที่ตรงไหน ซึ่งมันจะดีมากๆเลย ถ้าว่าอาชีพที่เราจะทำเนี่ยมันเหมาะสมกับดวงเราด้วย เพราะว่ามันได้ทั้งเก่งและเฮงไปพร้อมๆกันนะคะ ใน EP นี้ค่ะ มิสเฮงก็มีวิธีการเลือกอาชีพหรือธุรกิจอย่างไรให้เฮงนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์จีนมาฝากกัน ซึ่งตามหลักนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 5 ธาตุค่ะ ได้แก่ธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดินธาตุทองและธาตุน้ำ โดยคำนวณจากวันเดือนปีและเวลาเกิดค่ะ ว่าคุณเป็นคนธาตุอะไร และธาตุใดเป็นธาตุสำคัญที่ให้คุณในดวง ซึ่งธาตุสำคัญนี้นะคะ ก็จะเป็นธาตุที่ไปทำให้ดวงของคุณเนี่ยเกิดความสมดุล แล้วก็ไปช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ และการที่เรารู้ว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไร และธาตุใดเป็นธาตุเสริมดวงนั้น สามารถตรวจสอบแบบละเอียดได้ที่ซินแสผู้เชี่ยวชาญดวงจีน หรือว่าตรวจสอบคร่าวๆจากเว็บไซต์ที่มีบริการตั้งดวงผูกดวงจีนก็ได้ค่ะ หรือถ้าคุณผู้ฟังไม่แน่ใจหรือว่าไม่สะดวกในการเข้าเว็บไซต์ ก็สามารถทัก inbox แจ้งวันเดือนปีและเวลาเกิดเข้ามาถามทางทีมงานของ How to Heng Podcast เราได้นะคะ มีกติกาง่ายๆนิดเดียวค่ะว่าช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะและสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการตรวจสอบดวงแบบละเอียดพร้อมคำแนะนำในเรื่องของอาชีพเรื่องของธุรกิจที่เหมาะสมกับดวงนะคะ ทาง How to Heng ของเราก็มีบริการเหมือนกันค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง inbox เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังเมื่อรู้แล้วนะคะว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไรและมีธาตุใดเป็นธาตุให้คุณในดวงนะคะ ก็มาฟังกันต่อเลยนะคะว่าอาชีพหรือธุรกิจที่ทำแล้วเฮงในแต่ละธาตุที่ให้คุณนั้นมีอะไรบ้าง โดยเรามาเริ่มกันที่คนที่มีธาตุไม้เป็นธาตุให้คุณก่อนเลยนะคะ อาชีพและธุรกิจที่ทำแล้วเฮงก็คือ อาชีพหรือธุรกิจที่มีลักษณะเป็นงานอิสระ ได้แสดงความคิดเห็นแบบอิสระหรือว่าได้ค้นคว้าหาสิ่งใหม่ๆหรือเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ซึ่งเน้นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติ ผู้คน ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะ ตัวอย่างอาชีพและธุรกิจ เช่น นักประพันธ์ ศิลปิน นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการ ครูบาอาจารย์นะคะ จิตรกร สถาปนิก นักโบราณคดี ครีเอทีฟ กัปตัน แอร์โฮสเตส ฝ่ายบุคคล การตลาด การขาย การประชาสัมพันธ์ การสื่อสาร การท่องเที่ยว การโรงแรม การขายไม้ เฟอร์นิเจอร์ เกษตร จัดสวน ดอกไม้ สมุนไพร ผ้า กระดาษ เครื่องเขียน หนังสือต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไอเดียในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเป็นการขายของออนไลน์ การขายหน้ากากผ้า อาจจะเป็นเวอร์ชั่นสำหรับเด็ก สำหรับผู้ใหญ่ หรือว่าสำหรับสัตว์เลี้ยง การออกแบบเครื่องประดับ เครื่องรางของขลังที่ให้กำลังใจกันในช่วงนี้นะคะ หรือว่าการเป็นแอดมินดูแลเพจ การเป็นยูทูบเบอร์รับรีวิวสินค้าต่างๆนะคะ การเป็นนักเขียนนักประพันธ์บนแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่นของเด็กดี .com ของทันวลัย .com หรือว่าของจอยลดา .com นะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็การเป็นยูทูบเบอร์หรือการทำพอดแคสต์ที่ออกมาสอนเกี่ยวกับธาตุไม้ เช่น ธรรมชาติ การปลูกต้นไม้ การจัดดอกไม้ การประดิษฐ์ DIY ต่างๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล อันนี้ก็เป็นของธาตุไม้นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่มีธาตุไฟเป็นธาตุให้คุณนะคะ อาชีพและธุรกิจที่ทำแล้วเฮงก็คือ อาชีพหรือธุรกิจที่มีลักษณะเป็นศูนย์กลางความสนใจ เป็นผู้นำทางความคิด และสามารถที่จะปลดปล่อยพลังออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งจะเน้นเกี่ยวกับวิชาความรู้ สติปัญญา ความร้อน พลังงาน แสง และสีนะคะ ตัวอย่างอาชีพและธุรกิจเช่น ดารานักแสดง อาชีพในวงการบันเทิง วงการโฆษณา วงการแฟชั่น ช่างภาพ ช่างเสริมสวย ช่างเทคนิคต่างๆ นักสังคมสงเคราะห์ นักวิทยาศาสตร์ ที่ปรึกษา ครูอาจารย์ พระ นักปราชญ์ ข้าราชการ ธุรกิจที่เกี่ยวกับไฟ ร้านอาหารจำพวกปิ้งย่าง ร้านขายแก๊ส หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าเป็นไอเดียในยุคนี้นะคะ ก็เช่น การเป็นยูทูบเบอร์ การทำพอดแคสต์สายบันเทิง สายความสวยความงาม หรือสายวิชาการให้ความรู้นะคะ หรือจะเปิดเป็นติวเตอร์ หรือเปิดคอร์สเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการขายรูปภาพ การออกแบบเว็บไซต์ การออกแบบงานกราฟิกต่างๆ แล้วก็การขายอาหารที่มีบริการ Delivery หรือว่าปิ่นโตออนไลน์ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คนที่มีธาตุดินเป็นธาตุให้คุณค่ะ อาชีพและธุรกิจที่ทำแล้วเฮงนะคะ ก็คืออาชีพหรือธุรกิจที่มีลักษณะเป็นงานเบื้องหลัง หรืองานเกี่ยวกับการคิด การวิเคราะห์ การวางแผนต่างๆ อย่างมีระบบนะคะ เน้นเรื่องของความมั่นคง ปลอดภัย การเงิน อสังหาริมทรัพย์ ดิน หิน และแร่ต่างๆนะคะ ตัวอย่างอาชีพและธุรกิจ เช่น ที่ปรึกษางานราชการ งานในแวดวงเศรษฐศาสตร์และการเมือง อาชีพในวงการการเงินบัญชีธนาคารนะคะ หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย อาชีพที่เกี่ยวกับการเป็นศูนย์กลางของทุกประเภท เช่น เป็นฝ่ายอำนวยการ พ่อค้าคนกลาง นายหน้าตัวแทนต่างๆนะคะ หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เกษตร เลี้ยงสัตว์ เหมืองแร่ เพชร พลอย หยก หิน กระเบื้องเคลือบ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับความตายก็เป็นของธาตุดินนะคะ แต่ถ้าเป็นไอเดียในยุคนี้ก็เช่น การขายประกันโควิด -19 การเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ การเป็นยูทูบเบอร์ หรือว่าการทำพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับธาตุดิน เช่น เรื่องของการเงิน การบัญชี และก็อสังหาริมทรัพย์เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่มีธาตุทองเป็นธาตุให้คุณค่ะ อาชีพและธุรกิจที่ทำแล้วเฮงก็คืออาชีพหรือธุรกิจที่มีลักษณะเป็นผู้ควบคุม สามารถตัดสินใจได้ทันที งานแบบฉายเดี่ยว งานที่เสี่ยงอันตรายนะคะ ซึ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย หรือว่าเรื่องของการต่างประเทศ เหล็กและก็โลหะนะคะ ตัวอย่างอาชีพและธุรกิจเช่น ศัลยแพทย์หมอผ่าตัดนะคะ ทนาย ผู้พิพากษา อัยการนักสืบ ที่ปรึกษาด้านการเงิน ตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหุ้น การลงทุนเก็งกำไร แล้วก็อาชีพอื่นๆ แนวๆนี้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเหล็กหรือโลหะ เช่น ร้านขายทอง ขายเพชร ขายอัญมณีนะคะ ร้านขายเครื่องจักร มีด โลหะต่างๆนะคะ อาชีพในวงการอุตสาหกรรม อาชีพในวงการขนส่ง การคมนาคมต่างๆ แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวกับการต่างประเทศค่ะ แต่ถ้าเป็นไอเดียในยุคนี้นะคะ ก็เช่น การบริการส่งอาหาร Delivery นะคะ เช่น Grab Food Food Panda หรือ Get นะคะ การขายอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายที่บ้านนะคะ การเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าการทำพอดแคสต์ในเรื่องที่เกี่ยวกับธาตุทองนะคะ เช่นเรื่องของกฎหมาย การเงิน การลงทุน ตลาดหุ้น แล้วก็ภาษาต่างประเทศค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนที่มีธาตุน้ำเป็นธาตุให้คุณค่ะ อาชีพและธุรกิจที่ทำแล้วเฮงก็คือ อาชีพหรือธุรกิจที่มีลักษณะที่ต้องเดินทาง หรือว่าเคลื่อนไหวไปได้เรื่อยๆนะคะ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้จินตนาการนะคะ แล้วก็งานที่เป็นงานอิสระสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลานะคะ ซึ่งจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการพูด การบริการ การเคลื่อนไหว ความเย็น ความสะอาด น้ำและเครื่องดื่มค่ะ ตัวอย่างอาชีพและธุรกิจเช่น นักข่าว นักสำรวจ มัคคุเทศก์ นักขาย นักการทูต จิตแพทย์ พยาบาล งานฝ่ายบริการ การเงิน การธนาคาร การบัญชี อาชีพที่เกี่ยวกับความสะอาด การชลประทาน ประมง อาหารทะเล เครื่องดื่ม ไอศครีม ธุรกิจที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศนะคะ ธุรกิจสถานบันเทิงต่างๆ เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นไอเดียในยุคนี้นะคะ ก็เช่น การขายน้ำต่างๆ น้ำสมุนไพร ชานมไข่มุก Delivery นะคะ การขายเจลฆ่าเชื้อ การบริการพ่นฆ่าเชื้อโรคตามบ้านตามสถานที่ต่างๆนะคะ การขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการฆ่าเชื้อทำความสะอาด หรือว่าการบริการการขนส่ง เช่น Kerry J&T Express DHL TNT FedEx อะไร ประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นบริการรับจ้างทั่วไป เช่นไปซื้อของในห้าง ส่งเอกสาร รับต่อทะเบียนรถนะคะ การเป็นยูทูบเบอร์หรือทำพอดแคสต์ในเรื่องที่เกี่ยวกับธาตุน้ำนะคะ เช่นการท่องเที่ยว จิตวิทยา และที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้นะคะ ASMR นะคะ ที่เป็นการบำบัดอารมณ์ความรู้สึกด้วยเสียงกระซิบนะคะ มาถึงตอนนี้แล้วคุณผู้ฟังคงเริ่มมีไอเดียเกี่ยวกับอาชีพและธุรกิจที่น่าสนใจที่จะนำไปปรับใช้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเมื่อคุณผู้ฟังเริ่มมีไอเดียที่น่าสนใจแล้ว ซึ่งไอเดียนี้อาจจะใช่หรือไม่ใช่อาชีพหรือธุรกิจตามธาตุให้คุณที่แนะนำไปใน EP นี้ก็ตามนะคะ ขอให้เป็นงาน เป็นอาชีพ หรือเป็นธุรกิจที่คุณชอบและมีความสุข รู้สึกสนุกที่จะทำมันก็ขอให้คุณผู้ฟังตัดสินใจที่จะลงมือทำงานนั้นอย่างจริงจังด้วยนะคะ เพราะว่าแค่คุณผู้ฟังคิดหรือว่ามีไอเดียอย่างเดียวล่ะ แต่ไม่ได้ลงมือทำเนี่ย ความเฮงก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ และวิธีการเริ่มต้นที่ง่ายและเร็วที่สุดก็คือการเริ่มต้นลงทุนในการศึกษาหาข้อมูลก่อนเลยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันข้อมูลความรู้ต่างๆมีมากมายบนอินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ แล้วค่อยๆฝึกฝนทำไปเรื่อยๆ เริ่มจากทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วค่อยๆขยับขยายพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ขอให้คุณผู้ฟังมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และมีวินัยต่อตนเอง และขับเคลื่อนการทำงานด้วยความสุข และความสำเร็จความเฮงจะมาสู่คุณผู้ฟังแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังมีไอเดียหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ แต่ต้องขอบอกกันอีกครั้งนะคะ เรื่องที่นำเสนอนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แล้วมาติดตามกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ว่ามิสเฮงจะมีเรื่องความเชื่อ How to Heng ในเรื่องอะไรมาฝากกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ